ครับผมก็ขอสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามากรอกข้อมูลระบบสำรวจ แววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา นะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐนะครับ อันดับแรกนะครับ เรา กรอกข้อมูลผู้ใช้ระบบแล้วก็รหัสผ่านก่อนนะครับ แล้วเรามาดูเลย นะครับ วิธีการกรอก อันดับแรกนะครับใส่รหัสเลขบัตรประชาชนของนักเรียนเข้าไปนะครับ รหัสผ่านใส่เป็น 1234 นะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบ นะครับ จะแววทั้งหมดนะครับจะมีทางด้านภาษาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เครื่องกลศิลปะการได้ยินการเคลื่อนไหวสังคมนะครับ อันนี้เป็นกราฟนะครับ กราฟที่แสดงที่ได้สำรวจข้อมูลเบื้องต้นไปอย่างเช่นนักเรียนคนนี้นะครับเด็กชายกฤษดาลาดถลานะฮะ เขามีข้อมูลความสนใจในด้านนี้นี้นี้นะครับ เราก็กดเข้าไปในตัวนี้ตัวแรกด้านภาษานะครับ อย่างเช่นชอบฟังนิทานเรื่องเล่านะครับถ้า ท่านคิดว่านักเรียนหรือว่าบุตรหลานของท่านสนใจเรื่องนี้ นะครับวิธีการกรอกข้อมูลที่ง่ายสุดคือ เอาเด็กนักเรียนของท่านมาถามด้วยนะครับหรือว่าถ้าเรารู้จักนิสัยใจคอของบุตรหลานของเราเราก็สามารถ ติ๊กได้เลยครับจะติ๊กตัวนี้ถ้าเราคิดว่าเขาชอบในส่วนนี้ก็ติ๊กใช่ถ้าไม่ชอบก็ติ๊กโนนะครับ เหมือนกันฮะเราก็อ่านดูไปเรื่อยๆครับตามข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ตามข้อมูลที่มีอยู่ เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จครบเรียบร้อยแล้วครับเรากดบันทึกข้อมูลนะครับ นะฮะ กดบันทึกข้อมูล ระบบก็จะเด้งกลับมาหน้าแรกนะครับมานี้เราก็มาติ๊กในตัวในส่วนของวิชานี้ นะครับ มันตรงกับหัวข้อตัวไหนเราก็ติ๊กไปนะครับ เมื่อติ๊กครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากดบันทึกข้อมูลนะครับระบบมันก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแรก นะครับมันจะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับระบบ เรากรอกไปทั้งวิทย์เครื่องกลศิลปะการได้ยินนะครับการเคลื่อนไหวสังคมนะครับ ในรายชื่อการล็อกอินของแต่ละบุคคลนะครับจะ มีแววความถนัดไม่เหมือนกันนะครับข้อมูลความสนใจของนักเรียนแต่ละด้านจะไม่เหมือนกัน นะครับบางคนอาจจะมีมากบางคนอาจจะมีน้อยนะครับ เมื่อครบกรอกครบเสร็จครบหมดแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนระบบขึ้นมานะครับเราก็ทำการออกจากระบบได้เลยถือว่าเป็นการสำรวจข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเป็นการกรอกระบบสำรวจแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ของทางสพฐนะครับ ที่เขาให้สำรวจมานะครับ ก็ขอจบคลิปนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ